Neta ยืนยันอยู่ไทยยาวๆ เดินหน้าปรับกลยุทธ์จะส่งอะไหล่ในวัน เล็งยอด 10,000 คัน ขอเป็นที่ 2 ตลาด EV ในเมืองไทย สำหรับ Neta นั้นก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ามาแรงอย่างมากนะครับในตลาดเมืองไทย ด้วยการเปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นอย่าง Neta V ที่ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมาก จากราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ต่อยอดมาเป็น Neta X รถยนต์ SUV ขนาดกลางที่ยังคงคอนเซปต์เดิม คือจัดเต็มออปชั่นในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าคู่แข่ง จนสามารถกวาดยอดขายมาได้อย่างท่วมท้นในช่วงแรกของการเปิดตัว อย่างไรก็ตามตามที่หลายคนทราบครับ เนื่องจากบริษัทแม่ในประเทศจีนของ Neta นั้นมีปัญหาด้านการเงิน จากยอดขายที่ลดลงอย่างมาก ทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงิน ส่งผลให้การดำเนินงาน การดำเนินธุรกิจของแบรนด์นั้นมีการชะงัก และเกิดความกังวลและไม่ไว้วางใจจากลูกค้าจำนวนมาก โดยเฉพาะในตลาดเมืองไทยที่มีกลุ่มลูกค้าออกมาเผยถึงปัญหาว่าตัวรถมีปัญหา แต่ทางค่ายไม่สามารถจัดหาอะไหล่ให้ได้ ซึ่งมีการพูดถึงเป็นวงกว้างถึงปัญหาดังกล่าวของแบรนด์ แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา บริษัท Neta Auto Thailand จำกัด ได้จัดการประชุมตัวแทนจำหน่าย Neta Auto Thailand Dealer Conference และพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU กับ 4 พันธมิตรทางธุรกิจหลัก เพื่อประกาศความร่วมมือทางกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย และเสริมความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ Neta โดยในงานดังกล่าวนั้นมีหัวข้อที่น่าสนใจหลายประเด็นครับ โดยในวันนี้ผมจะมาแยกประเด็นให้เข้าใจง่ายๆกันก็คือ เริ่มจากทางค่ายประกาศแผนสำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Neta X ในประเทศไทย ในเดือนกรกฎาคม 2568 ที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับโรงงานดังกล่าวของ Neta นอกจากจะเป็นการผลิตสำหรับทำตลาดในประเทศไทยแล้ว ทางค่ายยังวางแผนให้ไทยเป็นฐานการส่งออกหลักของ Neta Auto สู่ตลาดอาเซียน โดยตั้งเป้าแผนการส่งออกไว้ประมาณที่ 50% ในอนาคต จุดนี้น่าจะสร้างความเชื่อมั่นและความอุ่นใจให้กับลูกค้าชาวไทยได้มากขึ้น และสำหรับพันธมิตรที่จะสนับสนุนด้านการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยของ Neta ก็คือ บริษัทบางชัน General Assembly หรือว่า BGAC โดยทั้งคู่ได้ลงบันทึกความเข้าใจด้านการร่วมมือเป็นระยะเวลา 5 ปีสำหรับการร่วมมือด้านการผลิตดังกล่าว ประเด็นที่ 2 ก็คือ Neta ได้ลงบันทึก MOU กับสถาบันการเงิน Nissan Leasing สำหรับการสนับสนุนเงินทุนจำนวน 10,000 ล้านบาท โดยข้อตกลงดังกล่าวนั้นจะครอบคลุมการดำเนินงาน การสนับสนุนวงเงินสินเชื่อให้กับดีลเลอร์ และสำหรับกลุ่มลูกค้าทั่วไป ประเด็นที่ 3 มีการบันทึกความร่วมมือกับฮ่องกง Solar Technology Company Limited สำหรับการจัดหาและสนับสนุนชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์ให้กับแบรนด์ Neta ด้วยเงินทุนจำนวน 500 ล้านบาท โดยข้อตกลงนี้จะช่วยให้การจัดหาวัตถุดิบ ชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์ที่มีคุณภาพสูงสำหรับ Neta เพื่อรองรับการเติบโตในตลาดประเทศไทย และการขยายธุรกิจสู่อาเซียนในอนาคต โดยในไตรมาสที่ 3 นี้ทางค่ายจะมีการเพิ่มคลังอะไหล่ในประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่และภูเก็ต เพื่อให้เป็นศูนย์สำรองอะไหล่ฉุกเฉิน พร้อมทั้งเริ่มสร้างศูนย์บริการ โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงระบบจัดการอะไหล่และเพิ่มความรวดเร็วในการจัดส่งและรองรับการต้องการของลูกค้าทั่วประเทศ โดยสามารถจัดส่งในกรณีฉุกเฉินในระยะเวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมง และจัดส่งอะไหล่ทั่วไปดำเนินการภายใน 5 วันทำการ แน่นอนว่าหากแผนดังกล่าวของ Neta เป็นไปตามที่วางไว้ และสามารถทำได้จริง ความเชื่อมั่นและการสนับสนุนจากลูกค้าน่าจะดีขึ้นอีกครั้งแน่นอน และประเด็นสุดท้ายก็คือการร่วมมือกับ Kintai Automotive Industry Development สำหรับการจัดตั้งศูนย์บำรุงรักษาแบตเตอรี่ 3 แห่งทั่วประเทศในปี 2025 นี้ โดยมีเป้าหมายที่จะสามารถให้บริการบำรุงรักษาชุดแบตเตอรี่ได้ 1,000 ชุดต่อปี ในจุดนี้ถือว่าน่าสนใจครับ เนื่องจากความร่วมมือนี้จะทำให้ Neta Auto กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้ารายแรกๆที่เปิดศูนย์การพัฒนาและบำรุงรักษาแบตเตอรี่ในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยให้ทางค่ายนั้นสามารถบริการลูกค้าได้อย่างครอบคลุมและครบวงจร ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมานั้น Neta เจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างท้าทายหลายประการ เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้ ซึ่งแน่นอนส่งผลต่อการดำเนินงานของค่าย โดยเฉพาะความเชื่อมั่นจากลูกค้า ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าการปรับกลยุทธ์ในครั้งนี้ของ Neta Auto Thailand จะเป็นอย่างไร ซึ่งทางทีมงาน Car Raver ก็ขอเอาใจช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ เพราะว่ากันตามจริง Neta ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ด้วยรถยนต์ที่มีคุณภาพคุ้มราคาในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และสำหรับในปี 2025 นี้ Neta วางเป้าหมายยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้าไว้ที่ 10,000 คัน และขอเป็นที่ 2 ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย พร้อมผลักดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการส่งออกสู่ตลาดอาเซียน ส่วนในงาน Motor Show 2025 นี้ลุ้นการเปิดตัวของ Neta S รถยนต์ไฟฟ้าตัวถังซีดานสปอร์ตที่จะสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง พร้อมกับมอเตอร์คู่พละกำลังรวมสูงสุดมากกว่า 500 แรงม้า โดยรายละเอียดของรถคันจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ทีมงานจะรายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับแผนดำเนินงานดังกล่าวในประเทศไทยของ Neta Auto Thailand ด้วยแผนการดำเนินงานดังกล่าวน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับตลาดบ้านเรา คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ